เครื่องขึ้นแล้วเครื่องขึ้นแล้ว ทุกคนติดตามพี่
ฮะ อะไรนะ
ทุกคนติดตามพี่
ดีแล้ว
ใช่
เพื่อนบอกว่าอยากไป
ได้ได้ได้
เพื่อนกระพริบประมาณ สองสาม ที บอกกูอยากมานี่ กูอยากมานี่
ได้ได้ได้จัดไปผมจะลงไปตุยเลยนะ มาแล้ว โวะเข้ามา จุดพลุก่อนเลยมาถึง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
โอ้ย
ใครวิ่งมาวะ ไล่คนอยากมาเสือกตุยก่อนเนี่ยนะ ลงไปบูดีกว่า เพื่อจะตุยเป็นเพื่อนมัน โอ้ยไม่ตุยวะ ยิงได้วะ ตุยอีกแล้วพี่ โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยโดนรุม เปลี่ยนปืนอีเหี้ยปืนเปลี่ยนปืน มึงไม่เปลี่ยนปืนแล้วจะสู้ไงอ่ะ โอ้เวรกรรม เออ
โอ้ยอีกแล้ว
กับตุยบ่อยเกิน
<chuckles>
เดินหน้ายิงไปเลยหนู แล้วปรับออโต้แล้วมันยิงทีละนัดอีก
มาแล้ว มันมาแล้วช่วยกูด้วย
โอ้หลังเข้า
อ่า
ซ้ำเพื่อนซ้ำซ้ำเลย
อ่า
เหลือและเหลือไอ้ไอ้เหลืองที่ตุยไม่หยุดนั่นน่ะ
เออ เหลือแล้ว
มันไม่ซ้ำนะมันไม่ซ้ำศพในพวกนี้
ขึ้นมา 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 ขึ้นมาช่วยกูด้วย
เออ
อืม
นะกูดึงมึงบ้าง <laughs> เออ
<chuckles>
ได้นี่ เวน เริ่มฟาร์มแล้วเนี่ย ที่ไม่ค่อยอยากมาฟาร์มที่นี่เพราะมาถึงมันต้องบูเลย แล้วโอ้ยเวนไอ้พวกกาดเวนใส่ชุดเดียวกับผมเลยนี่หว่าผมสรุปผมใส่ชุดกาดพวกเฮียนี่นี่หว่า <laughs> ตอนแรกก็ไม่สังเกตพอฟาร์มฟาร์มเพราะเอ๊ะทำไมชุดเหมือนกันเลยวะอ๋อใส่ชุดกาด วงเป็นไงบ้าง <sighs> ท้อแท้อีกแล้ว ไปพี่
อืมกูมีจักรยาน
แล้วผมล่ะ เฮ้ย <laughs> ผมได้ที่ไปแล้วพี่มาแล้ว เพื่อนกลางกระเป๋าแล้ว
อะไรอะ เอ้าไปยังไงวะทีนี้
ออกมาเร็ว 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 อย่าว่ายน้ำนะว่ายน้ำช้า วิ่งมา เอ้ยเปิดดึงเร็วๆไปไปไป
หนึ่งไม่ไปเหรอ
เกือบไปแล้วนะ <laughs> โอ้ย เอ็ม สองสี่เก้าเลยเหรอ เบอร์เขียว ยังไม่ได้เล่นในยอด
นี่เลยยอดไหน
เอาเราเราจะไปที่ไหน
อ่าอ่ามาสี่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 
mark สี่อ่ะ ได้ได้ได้ mark สี่คืออะไรอ่ะ อ๋อบ้าน แต่ถ้าวงเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยน mark นะ เอ้ย
อุ้ย หมายเลขหนึ่งเลยหมายเลขหนึ่งเลยหมายเลขหนึ่งเลยโหวตโหวตโหวตเร็ว
เนี่ยเหรอ
เออ
ขอบบนนะ ขอบบนนะ
ลงขอบบนลงขอบบน
ทำไมไม่ไปยอดอ่ะ เนี่ยไปยอดยอดสามเนี่ย
ยอดไหนวะ ยอดสามเหรอแหมโอเคความเห็นตรงกัน <laughs>
<laughs> โอ้ผมแค่ mark คุยกับพี่ <laughs> ไม่ไม่ได้ไม่ได้ mark จะไปซะหน่อย
เฮ้ยติดตามได้ติดตามได้เดียติดตามได้กดติดตามได้
ขอโดดเองดีกว่าตรงนี้
กดแผนที่ขึ้นมา
<laughs> ขอโดดเองดีกว่า
กดติดตามขึ้นมากดติดตามกดแผนที่ขึ้นมาแล้วกดติดตามเออ
เออโอเค ทำไมอ่ะโดดเองไม่ดีกว่าเหรอไม่เคยไว้ใจเพื่อนเลยนะกระโดดลงไอ้ตำแหน่ง
ก็ค่อยไอ้นี่
<laughs> เคยแยกนะ
เออค่อยแยก
ไม่เคยไว้ใจใครเลยเวลาจะโดดที่แม่นๆอย่างเนี้ย <laughs> ไม่ไว้ไม่ไว้ใจ
ไม่รู้กูกลางแล้ว
ไม่ไว้ใจ ไม่ไว้ใจ เอาวะถึงว่าถึงว่า
เป๊ะ
ผมก็เป๊ะดิผมมาแล้วเนี่ย <laughs> ขึ้นได้ทุกคน แล้วผมมีแค่คูณสี่
โอ้ยเหี้ย
มาถึงมีแต่กระสุนปืนเฉียวหัวเลย อยู่นิ่งๆที่ไอยอด <laughs> ไม่ยิงไข่มาแคมเฉยๆอย่าว่าแต่ผมคูณสี่เลย ไอ้เบอร์สี่ก็คูณสี่เหมือนกัน
อ้าวโถคูณหกเยอะแยะไม่เก็บกันมา
ไม่มี วิ่งไม่เจอเลย เนี่ยคูณหกมีไอ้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 เหลืองใช้อยู่คนหนึ่งอะ
กูใช้อยู่
ใช่งั้นฝากด้วยพี่ ผมแล้วนะผมดันมีแต่ดรากูด้วยกับกระสุนสิบนัด
ได้ได้
ไม่มีใครอยู่ยอดข้างๆใช่ไหม
มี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 รถมา
แย่ละวงเปลี่ยนนะพี่ รถไฟฟ้านะ
ใช่
แต่วงเปลี่ยนแล้วนะ เอาเลย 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 เลย เลย เอาชน ติด
อยู่ไหนวะ
ติด โดนน็อกไปหนึ่ง มีคนยิงโดนผมว่ะ ไม่มียาน้ำด้วย
<laughs>
ตุยหมดยัง
ตุยหมดตุยหมดเฮ้ยยัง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 อยู่อีกตัวนึง
อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งหลังรถอ่ะอ๋อโน่นโน่นโน่น อยู่โน่นในป่า วิ่งออกวิ่งลงล่าง นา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 วิ่งขึ้นแล้ว เหลือ
เรียบร้อย <chuckles> หมด
เหลือห้านัดแล้ว พี่มีลูกเจ็ดอีกเปล่า
ไม่มีเลยลูกเจ็ด
ว้าวแย่แล้วลูกเจ็ดเหลือ
ไปยากอะไรเราโดดไปเอาที่มันเนี่ย
เอาละ เอาไปแล้วนะ มันตุยหมดแล้วเหรอ
ใช่
ผมมาถึงเพลินละ มีคูณแปดให้เล่นโอเค ลูกเจ็ดโอเคมีลูกเจ็ดอยู่ ดากูเหมือนกัน เอ้ยตกใจ อีกกล่องอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เจอใครไม่รู้แอบอยู่ในพุ่ม
เอา
<laughs> นั่งงงๆอยู่
อะไรของมัน
<laughs> นั่นแหละสิ เห็นนั่งงงๆอยู่ในพุ่มจัดให้ร่วงลาย
ยอดบนนู้นมีนะ
แล้วเหลือจะเชื่อว่ามี เฮียนั่งแอบอยู่ <laughs> ว่าวิ่งอยู่ใครอยู่ในพุ่มไม้วะ
<laughs>
ว่าแอบอย่างเนียนเลย เย้ย ฮึบ โดดดีๆเด้อน้ำตื้น หามุมดีๆเด้อลง น้ำตื้นตายเด้อ
เฮ้ยรถถัง รถถังไปไหนแล้ว
อยู่แถวผมนี่แหละผมได้ยินเสียงอยู่ ให้ผมจัดการให้ไหมล่ะ
ได้
เอ้ย ยิงให้หน่อยต้นไม้
แบบหนึ่ง
แฟดใส่ผมแล้วเนี่ย อืม แล้วมันเสือกแฟดใส่ แล้วถังโล่งไม่มีเจ้าของด้วยเจ้าของน็อกอยู่ตรงนี้ อ๋อมีมีมี จะไปแปะ ซี โฟ ในรถถังมันซะหน่อยเวรกรรม เฮลด่วนๆเลยเฮลด่วนๆเลย อื
อื้อหือ
ม
เออนั่นแหละตายซะ เออ
เอารถมีคนน่ะผมจะเอา ซี โฟ แปะที่รถแต่ตอนแรกอ่ะ ไม่ทันเอาตุยไปกี่อย่างละ ซี โฟ ในศพผมมีอยู่นะ ยิงไปเรื่อยๆอ่ะสองแม็กก็แตกแล้วรถอ่ะ ยิงไปเลย
เอ้า
เอ้าแล้วโดนระเบิดตัวเอง เฮ้ย พี่มีกระสุนเยอะไหมอ่ะ
ใช้ได้อยู่
สัตว์แตกเลยรถอ่ะ สัตว์เลย ลงละลงละแสดงว่ารถรถเริ่มควันขึ้นละ เอาระเบิดรถไปเลย <laughs> ตีตีตี ยิงระเบิดรถเลยระเบิดรถเลย ซี โฟ อยู่ที่ศพผมนะที่จริงอ่ะ แต่ยิงไปเรื่อยๆก็ระเบิดละสองสามแม็กเอง โอเคโอเคไฟติดแล้วไฟติดแล้วไปไปไป
เออ
<laughs> ยอมตายคารถว่ะ
สุดยอดไอ้เหี้ย
ใจมันได้